ฟีสมานะครับส่งมาครับเป็นไงครับ รสชาติ ใช้ได้ไหมฮะรสชาติมาจากท่าศาลาเลยไหมฮะ
หวาน
โอเคสดๆนี่หวานนะฮะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มเด็ด
อันนี้แบบไม่ต้องอวยนะเอาแบบจริงๆเลยนะน้ำจิ้มรสชาติโอเคนะหน้าตาใช้ได้นะ
ไม่อวยไม่อวยน้ำจิ้มดีน้ำจิ้มดีจริงๆน้ำจิ้มดีจริงๆนี่คือถึงขั้นจะเนาะคือกินแค่กันเชียงกันเชียงนี่ดึงเขาดึงไอ้นี่ออกมาด้วยนะฮะ
โอเคครับ
เขาดึง ไม่มีไส้อยู่ตรงกลางฮะ
อืมโอเค
เคี้ยวเข้าไปไม่ต้องรูดอะไรออกจากปาก
โอเค
ทุกอย่างกินได้เหมือนเนื้อ
สรุปว่าส่งมาจากท่าศาลานี่คือฟรีซมาแล้วมาถึงนี่แล้วใช้ได้เลย
อือ เดี๋ยว เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งเลย
อ่า
อย่างนี้สองกล่อง
ได้แล้ววันนี้คิดว่าวัตถุดิบขนาดนี้อย่างนี้แล้วเมนูวันนี้เราจะเป็นไงฮะ
วันนี้เดี๋ยวเนื้อเนี่ยนะ เดี๋ยวผัดพริกเหลืองแบบเป็นตอนๆเลย
เดี๋ยวมาดูเมนูกันนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวไข่เนี่ยเดี๋ยวไปทำเป็นน้ำพริกไข่ปู
อ่า
ไม่บอกว่าทำยังไง
อ่าโอเคโอเค
แต่ออกมาสวยงาม
โอเค
ส่วนตรงนี้นี่เดี๋ยวอันนี้นี่สงสัยว่าจะต้อง ไว้ ไม่ผัดเดี๋ยวดูก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวดูก่อนอาจจะมารวมเป็นผัดพริกเหลือง
โอเค
นะ
โอเคเดี๋ยวติดตามต่อไปครับครับอ๋อโอเคครับครับ
เดี๋ยวติดตามต่อไป